ว่าเราไม่ล้างครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาชมนะ REVO บรรทุกปาล์ม กันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจาก กลับมาแล้วนะจากโรงงานนะครับ ก็ คลิปที่แล้วก็เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ โรงงานนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ไปดูไปเลยไปอีก
ทางนี้ปะ
แล้วก็ไป บรรทุกปาล์มมันต่อนะอีกแปลงหนึ่งเรนเจอร์ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน REVO นะครับสลับกัน แล้วก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับก็ เรนเจอร์ก็ได้ล่วงหน้าไปแล้วแล้วก็นี่ครับ REVO ตามหลังมานะมาทางนี้นะ อีกทางหนึ่งนะ อีกแปลงหนึ่งนะวันนี้ก็น่าจะได้สัก 2-3 แปลง ไม่มากครับแปลง เล็กๆนะ ความสูงนะ 6-7 เมตร แปลงนี้นี่ผ่านสวนยางเลย นี่ครับก็พอเราเข้าที่มืดแล้วกล้องก็จะมัวๆนิดนึงนะต้องขออภัยถ้ามันไม่ชัดยังไงนะ ค่อยๆครับค่อยๆ จะรีบไปไหนครับผม
รถมันแดงอะค่ะรถมันแดงอะค่ะ
นะ โอ้โหโชเฟอร์ไม่อยากในโชเฟอร์สาวพราวเสน่ห์อ๋อปริศนาหน้าตัน
เฮ้ย ติดก่อนที่มีคนดู
ไม่ใช่นะครับ นี่ครับก็ผ่านทางนี้นะ เป็นป่ายางนะแปลงนี้ผ่านป่ายางเขาเลย มีหมาจูด้วยครับ ไปซ้ายหน่อย ไปเหยียบหมาจู
ลองมัน
นี่
ปิด
ไม่ต้องปิดทำไมอ่ะ นะครับป่ายาง นี่ก็เป็นแปลงเล็กนะครับ นี่อามเล็กก็ยังไม่ได้แทงเลยนะยังไม่ได้ทิ่มแทงนะแปลงนี้โคตรรกเลย เนี่ยครับมันก็จะเชื่อมต่อนะเราก็ผ่านแปลงนี้แปลงป่ายางไปนะครับ ต้องขอไปนะลิ้นพันนิดนึงมันง่วงนอนมากเลย เมื่อกี้ไปส่งปลามานะครับก็รู้สึกว่าเพลียๆไงมัน รอโคตรนานแล้วมันโคตรเหนื่อยมันถ้ารอไม่นานนี่มันจะไม่เหนื่อยมากนะครับ เส้นทางนะก็คลุกคลักนิดนึง ชม เส้นทางไปก่อนนะครับช่วงนี้เอาเลี้ยวระวังนะระวังนิดนึงโคตรรกเลยครับแปลงนี้ แม่เจ้า
นี่สวนเหรอคะ
ตัดไม่ทันนะช่วงนี้ คนขับรถไถก็ปวดเอวนะก็เลยไม่ได้ตัดเลยแปลงนี้ นี่ครับปาล์มเล็กก็งดงามนะแปลงนี้กี่ปีได้นะ
3 ปีกว่าๆเกือบจะสี่
3 ถึง 4 ปีนะ
ใช่
แปลงนี้ ก็ยังไม่ได้บรรทุกแล้วก็ไม่ได้ตัดเหมือนกันนะแปลงนี้ ไว้คลิปหน้าแล้วกันแปลงนี้ ไปเอาปาล์มสูงกันก่อนนะครับวันนี้ แหมแอร์เขาเย็นดีจริงๆ REVO เนี่ยต้องชื่นชมนะ
ฟังฟังฟังมันกระจกมัน มอง
นะ REVO 2020 นะพูดถึง REVO 2020 กันหน่อยนะแม่เจ้า ก็หน้าตาดูดันดีนะผมว่า ในเราสาวก REVO ด้วย แหมตอนเดียว 4 wheel นี่มันน่าจัดมาอีกแล้วนะแม่น่าจัดจริงๆมีจอด้วยนะรุ่นใหม่เนี่ย ระวังไปทุกปาล์มนะก็พูดถึง REVO ตัวใหม่กันก่อน มีจอด้วยครับอันนี้ผมว่าสวยงามแล้วนะตัวใหม่นี่แม่เป็นจอ L ไอเป็นจอ8นิ้วเลยนะครับจอ touch screen นะแม่เจ้าโว้ย จัดเต็มนี้ครับโตโยต้าแต่ว่าเรือนไม้นี่ก็เหมือนเดิมนะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวดูในเว็บไซต์เขานะ เรือนไม้ก็ไม่ได้บอกค่าหาเหวเลยเลยครับเฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ยได้มันกันแล้วครับไอ้เจ้าอยู่ๆลงไปแข่งครัวเลยเดี๋ยวให้เพื่อนผู้ชมได้รับชมก่อน เรียกง่ายๆว่าชิบหายนายมาแล้วครับโอ้โหลงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย 4H ใช่ไหมครับ 4H ใช่ไหม แหมใจหายแวบเลย 4H หรือเปล่า
สองอ่ะ
ไป ผมนี่ใจหายแวบเลยจมไปครึ่งคันเลย แม่เจ้านี่ถ้าเรนเจอร์มานี่อาจจะหน้ามืดนะครับ โอ้นี่อยากให้ดู นี่ครับอยู่ๆแข่งควรเลยนะ ใจหายแวบเลยแม่เจ้ายังไม่ทันบรรทุกเลยนะเนี่ยก็จะติดลมซะแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูเรนเจอร์กันต่อ เอ้ยไม่ใช่ครับ REVO ครับ ไปครับ ขับไปเรื่อยๆครับ 4L ครับผมได้ถ่ายภายนอกรถกันบ้างนะ
เว้ยเหรอ
4L ครับจะได้ไม่ต้องเดินเร็วมาก ที่ให้เข้า 4L ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าเดินไม่ทันนะ เดินถ่ายไม่ทันนะครับ ทางแบบนี้ไปได้อยู่แล้วนะ 4H หรือว่า 2H ก็ไปได้ ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ <laughs> ขับอยู่ล้อจมไปครึ่งล้อแล้วเมื่อกี้นะครับ <laughs> นี่ครับดูรอยโคลนครับไม่ต้องติดสติกเกอร์นะนี่โคลนจริงๆเลยสติกเกอร์ไม่ต้องมีครับ นี่น้ำ ผมนี่ต้องถึงกับออกจากรถกันเลยเดียวเจียว ไม่รู้เขาบรรทุกไปหมดแล้วหรือเปล่านะ ยังเลยนะมันยังไม่ได้บรรทุกเลย น่าจะอยู่แปลงหน้านะครับ เรามาทางไหนนะ ฮะ ตรงมาเลยนะ นี่ครับ ก็ ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่เจ้า
เอ้าแถวนี้มันไม่ทุกทีมอ่ะ
ยังครับยังไม่ได้บรรทุกเลยนะ
มือปือปือปีปือปือ โอ้แม่เจ้าลูกร่วงนะครับพี่น้อง
นี่ครับลูกร่วงเป็นกระสอบกระสอบเลยนะ
นี่ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับมันคือลูกร่วงนะคะ ช่วยขายได้หรอ
ไปหาคุณเกียวก่อนนะคุณเกียวน่าจะอยู่แปลงหน้าทำ
ถ่ายไหมคะตรงนี้
ถ่ายก็ได้นะ นี่ครับก็ แอ่งน้ำที่เดิม นะ ไปครับไป แม่งวิ่งจะจมล้อ ดีไม่เข้าใกล้นะครับเนี่ยแม่เจ้าโคลนกระเด็นใส่หน้าอีก เรนเจอร์อยู่ไหนวะเนี่ย หาเรนเจอร์ไม่เจอเลย อ๋ออยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้า ไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวพี่จะเดินแล้วเหนื่อย
เอา
นี่ครับเลยขับรถชมก่อน
นี่เป็น
เช็คปาล์มก่อนนะว่าจะมากน้อยขนาดไหนนะ นี่
พอกันเลย เดี๋ยว เวลาเนาะ
น่าจะพอเลยนี่มันก็จะ5 โมงเย็นแล้วเนี่ย
เวลาแล้วนะ ไม่รู้ว่าทางนี้จะมีถึงมดไปนะ
ปาดแล้วก็เอารถไถปาด นี่เช็คปาล์มนะพอใช้ได้นะเราเช็คก่อนว่าตรงไหนเรนเจอร์จะวิ่งได้ไม่ได้นะ เอา REVO มาทดลองวิ่งกันก่อน เบามั่งก็ได้นะเบาเบาเบามั่งก็ได้นะ หา
ไปทางนี้บอกครับ
ไปได้มั้งตรงเนี้ย
ไม่พออีกนะครับไม่จะไปทางนู้นเอา
ไปครับไปครับ
จะไปดูนู้น
นี่ครับเช็คสภาพเส้นทางก่อน ว่าตรงไหนเรนเจอร์วิ่งได้มั่งนะ ก็มากซะเหลือเกิน REVO วิ่งได้ทั่วแปลงอยู่แล้วครับแต่ว่าเรนเจอร์ต้องเช็คก่อน
ล็อกมันอยู่ตรงไหนนะ
เช็คของไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ผมจะไปทางนี้ ดูนี่ครับ
ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่ครับ ไปด้านหน้าใช่ไหม ไปทางลูก เช็คแปลงนะครับ
ไปนี่ เฮ้ยลายว่ะมันมีลายตรงนี้ว่ะ
ก็ นะครับก็สำรวจเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ เรนเจอร์น่าจะวิ่งได้นะครับ
น้ำมันเยอะอ่ะไม่ได้หรอ
นี่ครับเราจะมาลองระบบนะครับ C นะครับ นี่ดูน้ำเยอะๆเลยแม่เจ้า เราเข้า CH ก่อนก็ได้ CH CH L แล้วก็ดิฟก็เลยก็ได้ครับ มาทดสอบยางด้วยแม่เจ้านี่น้ำนะดูน้ำมันก่อน ก็คือเขาจะเล่นนะครับ มาครับนี่มาแล้ว น้ำจริงๆชิดในหน่อยนะชิดในหน่อย ชิดในหน่อย น่าจะสบายสบายนะรถเบาๆเนี่ย เอ๊ สบายสบายนะสบาย จิบจิบครับจิบจิบแบบนี้ จิบจิบแน่นอนแล้วไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับ จิบจิบครับจิบจิบ ไปได้ครับไปได้ 4L ยิง diff lock นะ เดี๋ยวดมยาก่อนครับมาครับระหว่างรอเขาเกี่ยวปาล์มนะก็มาดูREVO นะครับเล่นโคลนกันก่อน ครับ 4L ครับ 4L เอาอยู่ครับแม่เจ้า ทางนี้เราไม่ได้มาแล้วครับแต่ว่าเราจะมาเล่นกัน เล่นโคลนกันนะ พอครับพอพอพอ นี่เป็นการทดสอบยางไปโดยตัวด้วย พอแล้วเอ้ยจมแล้ว ก็คลิปนี้ไม่ได้บรรทุกดีกว่ามาทดลองยางกันแล้วกัน
ขับสองนะ
ขับสีไปเลยขับ 4S ไปดิ เมื่อกี้ 4L บวก diff lock มาได้นะครับ มาเล่นโคลนชัดๆเลยเนี่ยก็มาเล่นโคลนนะครับอย่าดราม่าครับคลิปนี้ ไปได้ครับไปได้ 4L ไปได้แล้ว 4S ก็ไปได้นะมันไม่หนักนะมันก็เลยไปได้นะ โอ้ย รู้สึกว่าเวียนหัวจังเลยวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไร นะเวียนหัวจะมัดเลยวันนี้ โอเคนะทดสอบประมาณนี้ก็พอแล้ว เปลืองครับเปลืองมัน นี่สลายโคตรเยอะเลย เยอะจะมัดนี่เรนเจอร์เราอยู่ตรงนี้เอง เอาวันศุกร์ครับวันศุกร์
อ้วนด้านตีจ้าม เช้าวันศุกร์
ศุกร์ครับศุกร์ โอเคนะคลิปนี้ก็ทด ก็สำรวจทางคร่าวๆนะครับฟอร์ดก็ไปได้ โอเคคลิปทดสอบทางก็จะประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม